พี่น้องมาเบิ่งทับทิมจ้า อื้อหือ ข้าวเดียวออกหน่วยแล้ว ว่างหั้นยังเห็นเป็นดอกอยู่เลย ทับทิมจ้า ทับทิม โอ้ย ดอกไห้ แต่ก่อนบ่ บ่ออกหน่วยเด้อจ้า พอมาอยู่เรือน หน่วยออกเทื่อแรกนับได้เลยสิบหกหน่วยจ้ะ คือจั่งดีใจว่าคนมาอยู่เรือนเนาะจ้ะเนาะ แต่ก่อนบ่ออกหน่วยจักเทื่อ พอมาอยู่เรือนแล้วว่า บ่ว่าแต่ดอกไม้ บ่ว่าแต่ผลไม้ออกเต็มเลยจ้ะ อืม แตก เต็มต้นเลยจ้ะ